เช้าวันหนึ่งในหุบเขาอันเงียบสงบทางภาคเหนือของแผ่นดินมีวัดเล็กๆตั้งอยู่บนไหล่เขาวัดแห่งนี้ห่างไกลผู้คนรายล้อมด้วยป่าไม้สูงใหญ่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ผสมกับเสียงนกร้องยามเช้าทำให้สถานที่แห่งนี้เหมือนหลุดออกมาจากโลกอีกใบโลกที่เวลาเดินช้าลงและจิตใจมนุษย์ได้พักหายใจอย่างแท้จริง พระภิกษุชรารูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้มานานกว่าสามสิบปีท่านเป็นพระผู้เงียบขรึมไม่ชอบพูดมากแต่ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยเมตตาและความลึกซึ้งราวกับผ่านเรื่องราวของชีวิตมานับไม่ถ้วนชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงพ่ออิน ไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากไหนรู้เพียงว่าท่านเลือกจะอยู่กับป่ากับเขาและกับธรรมะ ทุกเช้าหลวงพ่ออินจะออกบิณฑบาตตามทางดินเล็กๆที่คดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านก่อนจะกลับมานั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่หลังวัดต้นไม้นั้นสูงตระหง่านมีรังนกอินทรีขนาดใหญ่อยู่บนยอดสูงสุดนกอินทรีตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นมาหลายปีมันเป็นนกอินทรีที่สง่างามปีกกว้างดวงตาคมกริบมันบินวนเหนือวัดทุกวันราวกับเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่านกอินทรีกับพระภิกษุเริ่มผูกพันกันตั้งแต่เมื่อไรรู้เพียงว่า ในวันที่หลวงพ่ออินมาจำพรรษาใหม่ๆ นกอินทรีตัวนี้ยังเป็นเพียงลูกนกที่บาดเจ็บจากพายุปีกข้างหนึ่งหักไม่สามารถบินได้หลวงพ่ออินพบมันนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ท่านไม่ลังเลที่จะอุ้มมันกลับมาที่กุฏิใช้สมุนไพรพื้นบ้านรักษาดูแลมันด้วยความเมตตาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน วันแล้ววันเล่าลูกนกอินทรีค่อยๆแข็งแรงขึ้นปีกที่เคยหักกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแต่แทนที่มันจะบินจากไปมันกลับเลือกจะอยู่ใกล้หลวงพ่ออินมันเดินตามท่านเวลาออกบิณฑบาตนั่งเฝ้าเวลาท่านนั่งสมาธิและนอนอยู่ไม่ไกลจากกุฏิในยามค่ำคืน หลวงพ่ออินไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องแปลกท่านเพียงรับรู้และปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ลึกๆในใจท่านเริ่มรู้สึกผูกพันกับนกอินทรีตัวนี้มากขึ้นทุกวันจากความเมตตากลายเป็นความห่วงใยจากความห่วงใยกลายเป็นความผูกพันโดยไม่รู้ตัว ปีผ่านไปนกอินทรีเติบโตเป็นนกที่แข็งแรงบินได้สูงบินได้ไกลแต่มันยังคงกลับมาที่รังเดิมทุกวันและทุกครั้งที่หลวงพ่ออินนั่งสมาธิมันจะบินวนอยู่เหนือศีรษะราวกับคอยปกป้อง ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพูดกันว่า หลวงพ่อกับนกอินทรีคงมีบุญร่วมกันมาคำพูดนั้นยิ่งทำให้หลวงพ่ออินรู้สึกอบอุ่นใจแต่ในความอบอุ่นนั้นแฝงไว้ด้วยสิ่งที่ท่านเองก็ไม่ทันระวังนั่นคือความยึดมั่น คืนหนึ่งฝนตกหนักฟ้าร้องกึกก้องลมพายุพัดกระหน่ำหลวงพ่ออินนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิใจของท่านไม่สงบเหมือนทุกวันความกังวลแทรกซึมเข้ามาในจิตใจท่านคิดถึงนกอินทรีคิดว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่จะถูกลมพายุพัดตกจากรังหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่จิตของท่านไม่อยู่กับลมหายใจแต่ไปยึดติดอยู่กับสิ่งภายนอก รุ่งเช้าหลวงพ่อรีบออกไปดูที่ต้นไม้ใหญ่รังนกอินทรีว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ขนสักเส้นหัวใจของท่านเหมือนถูกบีบรัดความว่างเปล่าถาโถมเข้ามาท่านยืนนิ่งอยู่นานน้ำตาค่อยๆไหลลงมาอย่างไม่รู้ตัว มันจากไปแล้วเสียงในใจของท่านกระซิบ หลายวันผ่านไปนกอินทรีไม่กลับมาหลวงพ่ออินเริ่มซูบผอมใจของท่านไม่สงบเหมือนเดิม การนั่งสมาธิเต็มไปด้วยภาพของนกอินทรีเสียงปีกเสียงร้องความคิดถึงกลายเป็นความทุกข์โดยสมบูรณ์ ในคืนหนึ่งขณะที่หลวงพ่ออินนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านได้ยินเสียงกระพือปีกดังขึ้นนกอินทรีบินกลับมาแต่ครั้งนี้มันไม่ได้บินวนอย่างร่าเริงมันบินต่ำปีกข้างหนึ่งบาดเจ็บเลือดไหลซึม หลวงพ่อรีบเข้าไปหาอุ้มมันไว้ในอ้อมแขนน้ำตาไหลอาบแก้มความโล่งใจผสมกับความกลัว อย่าไปไหนอีกเลย ท่านพึมพำเบาๆ ในขณะนั้นเองหลวงพ่ออินเหมือนได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจไม่ใช่เสียงจากภายนอกแต่เป็นเสียงแห่งปัญญา เมตตาไม่ใช่การครอบครอง ความรักไม่ใช่การยึดไว้ เมื่อใดยึดเมื่อนั้นทุกข์ หลวงพ่ออินนิ่งไปราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจท่านมองนกอินทรีในอ้อมแขนมองเห็นความจริงที่ท่านหลงลืมไปนาน ท่านรักษาบาดแผลของมันดูแลจนมันแข็งแรงเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ท่านไม่กักมันไว้ไม่เรียกมันกลับไม่คาดหวังให้มันอยู่ เช้าวันที่นกอินทรีกางปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าหลวงพ่ออินยืนมองด้วยรอยยิ้มและน้ำตาไหลเงียบๆแต่เป็นน้ำตาที่เบาสบาย หัวใจของท่านกลับมาสงบอีกครั้ง ท่านนั่งลงใต้ต้นไม้หลับตาหายใจเข้าหายใจออกและกล่าวเบาๆว่า ขอบคุณที่มาสอนธรรมะให้ข้า ธรรมะที่ไม่มีคำพูด แต่แทงลึกถึงหัวใจ นับจากวันนั้นหลวงพ่ออินกลับมาเป็นพระผู้สงบเหมือนเดิมนกอินทรีอาจยังบินผ่านฟ้าในบางวันหรืออาจไม่กลับมาอีกเลยแต่ไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะในใจของหลวงพ่อไม่มีการยึดมั่นเหลืออยู่ นิทานเรื่องนี้สอนเราว่า ความรักที่ปราศจากปัญญาจะกลายเป็นพันธนาการ แต่ความเมตตาที่เข้าใจธรรมย่อมเป็นอิสระ และบางครั้ง ผู้ที่มาสอนธรรมเรา อาจไม่ใช่มนุษย์ แต่อาจเป็นนกตัวหนึ่ง ที่บินเข้ามาในชีวิตเรา เพียงเพื่อสอนให้เราปล่อยวาง